เครื่องนี้เนี่ยเขาจะออกแบบมาให้สามารถเข้าได้กับทุกๆสรีระเลยนะคะ คือเครื่องเดียวสามารถนวดได้เยอะเลยทั้งร่องแก้ม ใต้ตา หน้าผาก คิ้วตก ถุงใต้ตา แก้มหย่อนคล้อย ที่สำคัญคือทำหน้า V shape ได้ด้วยค่ะทุกคน และสำหรับหลายคนนะคะที่มีปัญหาหน้าใหญ่กรอบหน้าไม่ชัดแต่งหน้าไม่สวยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะลิฟต์เก็บกรอบหน้า เก็บเหนียงได้ด้วยนะคะทุกคนไม่ต้องไปเสียเงินทำตามคลินิกเลยนะคะสำหรับคนที่อายุขึ้นเลข 3 เนี่ยบอกเลยนะคะว่าปัญหาร่องน้ำหมากเนี่ยมากันทุกคนแน่นอนนะคะ ทำเป็นประจำทุกวันนะคะ ท่าละประมาณ 10 ครั้ง คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเลย ข้างนี้นะคะ ร่องน้ำหมากก็เริ่มหายไป ข้างนี้คือยังไม่ทำ ความหย่อนคล้อยของหน้าคือข้างนี้จะมีความยกมากกว่า ข้างนี้จะเรียวและยกมากกว่า ข้างนี้คือยังไม่ทำนะคะ เนื้อมันก็จะดูแบบ ห้อยๆอยู่ ฝั่งนี้จะมีความเรียว แล้วก็ผิวดูกระชับนะคะ ฝั่งนี้ แก้มยังจะตกอยู่